ความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังหอเอนปิซา เคยสงสัยไหมว่าทำไมหอเอนปิซาถึงเอียงได้ขนาดนี้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน มีเบื้องหลังที่น่าสนใจกว่าที่คุณคิดเยอะเลย การก่อสร้างหอเอนปิซาไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด ใช้เวลานานเกือบ สองร้อย ปี และเจอปัญหามากมายระหว่างทางแล้วอะไรคืออุปสรรคที่ทำให้หอแห่งนี้เกือบไม่ได้สร้างจนเสร็จ หลายคนเชื่อว่าหอเอนปิซาถูกสร้างให้เอียงตั้งแต่แรก แต่ความจริงแล้ว ไม่ใช่แบบนั้นเลยแล้วอะไรคือสาเหตุที่แท้จริงที่ทำให้หอเริ่มเอียง เตรียมพบกับความจริงที่อาจทำให้คุณตกใจ รู้หรือไม่ว่ามีเทคนิคพิเศษที่ใช้ในการรักษาสมดุลของหอเอนปิซา วิศวกรใช้วิธีการอะไร ในการยับยั้งไม่ให้หอล้มลงมานี่คือเรื่องราวของความพยายามที่จะรักษาสัญลักษณ์ของอิตาลีเอาไว้ อยากรู้เรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับหอเอนปิซาใช่ไหม กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป เราจะเจาะลึกทุกแง่มุมของหอเอนปิซาที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน อย่าลืมกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆ